ยังไงเนี่ยพี่ฮะเช่าพานอกสถานที่เหรอ
เฮ้ยเรื่องพระเอาไว้ก่อนเลยตอนนี้ไอ้เหี้ยมันเย็นแล้วร้านปิดแล้วนี่มันจะหกโมงแล้ว
อ่ะ อ่ะเราไม่ได้เช่าพระแล้วมาทำอะไรที่นี่
เรื่องแดกดิรออะไรอ่ะ
โอ้โห
เขาบอกว่านี่เว้ยแยกบางพลัดแยกบางพลัด
แยกบางพลัด
วิ่งเออนี่วิ่งลงมาจากไอ้นี่นะสะพานสังฮีจ้ะจะถึงแยกบางพลัดจ้ะแต่เราไม่ต้องเข้าแยกบางพลัดมันอยู่ซ้ายมือเลยตรงข้ามป้อมตำรวจเลย
อ่า อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นร้านทีเด็ดนะร้านแบบ เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวตีนไก่อะไรพวกนี้
โอ้ย
แล้วก็พวกอะไรพวกหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยบอกทีเด็ดเลยร้านเนี้ย
โอ้ยทีเด็ดทั้งนั้นเลยใครชอบแท้ๆนี่ตีนไก่ก็มา
อะไรนะร้านร้านอะไรนะอะไรอะไรโน้ตโน้ตอะไรสักอย่างเนี่ยโน้ตโน้ตโน้ตกระสุอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อะไรนะ อ๋อก๋วยเตี๋ยวพุงระเบิด
อ่า เอาไงเราจะลุยเลยไหมล่ะ
รออะไรอ่ะ
ไปดิเดี๋ยวไปดูทีเด็ดเลยว่าเขายังไงอะไรแบบไหนป่ะ
ต้องจัดแล้ว
ลุยเลย เฮ้ยรถไม่หายอ่ะ
เฮ้ยไม่หายหรอก
อ่าบาบาบาเดี๋ยวเดินทาง
นี่อยู่จอดข้างป้อมตำรวจนี่หายก็แปลกแล้วพี่
ไอ้เหี้ย รถตำรวจยังหายเลย เอางี้ดีกว่าวันนี้ที่ผมมาเนี่ย ซึ่ง เราไม่พูดถึงร้านชื่ออะไรเลยดีกว่าปะเราเอารสชาติก่อนเลยดีกว่าดีปะ
อ่า ถ้าถ้าอร่อยบอกต่อไม่อร่อยเหยียบไว้
ถ้าอร่อยยังไงโอ้โหต้องอร่อยดิเพราะว่าเราเราก่อนที่เราจะมาถ่ายเนี่ยเราดูมาแป๊บหนึ่งแล้วร้านเนี้ย
อืมแถวบ้านด้วยเด็
แถวบ้านเลยเหมือนเดิมเช่นเดิม แล้วดูน้ำเขาดิ ดูน้ำเขาดิ ดูน้ำเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปกันแบบนี้ อื้อหือ ร้อน
นึกว่าอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยนุ่มเลยนุ่มเลยแบบ อือหือ อร่อยจริง นี่นะอย่างอื่นไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าน้ำรสชาติดีมาก มันจะแบบไม่หวานไปเลยไม่เค็มไปเลย มันแบบรสชาติกลมกล่อมนะอันนี้รับประกันให้ว่าอร่อยกันแล้วกัน
แต่ว่า
เรามาดูหมูกรอบ ทุกร้าน ถ้าหมูกรอบไม่อร่อยเสร็จผมบอกให้เรามาดูหมูกรอบนะ อือหือ อือหือ อือหือตึงเลย นี่ว่ะฟังเสียงอ่ะ อือหือแม่งอร่อยว่ะ หมูกรอบจริงๆไม่ใช่หมูเหนียวนะนี่หมูกรอบเลย
Okay.
อือ หมูกรอบหมูกรอบขออีกทีเมื่อกี้ไม่รู้เรื่อง อ่ะ ถือว่าดีเต็มคำคุณเชียง กุนเชียงไม่โหล กุนเชียงมีระดับ กัดไปมันน้อยไม่เยอะมาก หอม นี่เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิดนึง ตีน ว่ากันด้วยเรื่องตีนก่อนอย่างอื่นเราไม่ต้องคุย อันนี้เราไม่ปรุงนะผมไม่ปรุงผมอยากดูรสชาติจริงๆไม่ต้องปรุง โคตรนุ่มเลย โอ้ย มัน
เฮ้ยนี่คือไม่ต้องเคี้ยวเลยเนื้อยุ่ยมาเลย
เอาง่ายๆละลายในปาก
อือหือ
เอานี้เอารสชาติก่อน กลิ่นหอมเครื่องเทศ พะโล้ รสชาติเนี่ยกลางๆไม่ถึงกับเค็มแต่รสชาติกลมกล่อม อ่านี่ ไชเท้า
เฮ้ยใสขนาดนี้นี่
โอ้โหโคตรนุ่มเลย ขออีกตีนได้ไหมเมื่อกี้ตีนแบบไม่ไม่รู้ตีนอ่ะไม่ค่อยรู้ตีนเท่าไหร่เลย
เออ คนอย่างพี่ตีนเดียวมันไม่เคยพออยู่แล้ว
ต้องมีแบบตีนหนักหน่อยอะพี่อ่ะพี่เป็นคนตีนหนัก
Okay.
ไปเต็มเต็มคำไปเลย โอ้
นี่คือแค่ดูดดูดก็คือหลุดหมดแล้ว
ขออภัยเรื่องมารยาท ผมผมรีวิวอีนี่ดีกว่านี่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  น่องน่องขอเป็นน่องเลยจริงๆเราอยากไม่อยากใส่ข้าวเลยอะแต่ว่าเอานิดนึงแล้วกันนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้โห นี่ น่องเป็นเน้นๆน่องเน้นๆไปดิครับ ขอน้ำหน่อย อยากกินนะเด้ เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่ก๋วยเตี๋ยวโอ้โหดูเด้ อืม ไม่พูดเยอะนะ เซ็นเอาไว้ก่อนแล้วกันขอชิมเลือดหน่อย เต็มคำ ไม่ปรุงไปกันเลย คราวนี้เรามาดูบะหมี่ ซึ่งบะหมี่บะหมี่หมูแดงนี่ค่อนข้างแบบ ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ นะไม่พูดอะไรเยอะนะ เดี๋ยวมาจิ้มเส้นกันก่อนว่าเส้นเป็นยังไง อืมนั่งน้ำลายไหลกันเป็นแถวเลยนะทีมงานอ้าวมาชมงานนี้ครับ ดูเส้นดูเส้นดูเส้น อย่างแรกเลย ที่ได้กลิ่น น้ำมันเจียวหอม
คือเมื่อกี้ตอนขยี้เส้นอ่ะกลิ่นแม่งตีขึ้นมาหิวเลย
รสเจียว เส้นหอม เรามาดูหมูแดงเขา อันนี้เราแบบไม่อ้องอวยกันนะเอาเอาเรื่องความเป็นจริงกันนะอยากรีวิวอยากรีวิว
ต้องได้กินของอร่อยใช่ปะล่ะ
นุ่ม หอม ต่างจากบะหมี่ราชานะ นุ่มกว่าหน่อยหนึ่งอันนี้บะหมี่ราชาจะออก ออกแนวนุ่มหอมน้ำผึ้ง อันนี้มันจะนุ่มหอมหอมแบบหอมแบบ หวานหวานอร่อย ไปกันอีกนิดนึง แล้วคือว่า ชั้นหมูแดงเขาเนี่ยมันมีมันด้วยเห็นไหมฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ มันดีสำหรับคนอ้วนอ่ะสำหรับคนที่ชอบกินมันๆอ่ะ หืม หืมเหงื่อแตกเลย ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร ปลาบะหมี่ชิ้นนึง ไม่เป็นจริงแล้วมันรสชาติเขามีน้ำหมูแดงราดมาแล้วนะมันอร่อยอยู่แล้วนะนี่ดู อ่ะเต็มคำนะไปเลย อือหือ น้ำซุปนะ ข้นหอมหอมพริกไทย หอมพริกไทย แล้วก็รสชาติก็จะกลมกล่อม ถ้าใครอยากได้รสชาติแบบนี้ใช่ป่ะอยากชิมรสชาติแบบนี้ใช่ป่ะแยกบางพลัด แยกบางพลัดจรัญสนิทวงศ์
ครับฝาก เอฟ ซี ละแวกนี้ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ
เอฟ ซี ที่อยู่เส้นจรัญนะ เส้นจรัญเส้นแถวตั้งหัวเสงนะ ปิ่นเกล้านี่มาได้เลย ลงจากสะพานสังฮีมานะ ถึงแยกบางพลัดก่อนเลี้ยวซ้ายแยกบางพลัดร้านอยู่ซ้ายมือ ทีเด็ดเลย เอาเป็นว่าการันตีให้ถ้ากินแล้วไม่อร่อยมาตังค์ที่ผมได้เลย ในระหว่างพูดเราก็ไม่สนใจอะไรเหมือนกันนะ แรกก่อน ไป ไปดิ คนที่ ดูตอนดึกขออภัยจริงเป็นรสชาติที่แบบ คนดูแล้วอยากกินแบบ วันนี้ขอตัวเพียงนี้ก่อนกัน กินไม่สนใจใครกันเลยกินไปกินไป กินไม่สนใจใครเลยอ่ะ